ไหนครับ
เดชชวลิต ซิลค์มวยไทยนะครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนกว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซิลค์มวยไทยครับ
อยู่ที่
พัทยาครับ
ที่เดิมเราเลย
ใช่ครับ
มีใครเป็นผู้บังซ้อมเราบ้างตอนนี้
พวกพี่ๆในค่าย
พี่เพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
180ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
69 70ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยได้หมดเลยครับรู้แบบครับ
ครบเครื่องเลย วันนี้เลยต้องมาเจอกับ หยกขาวเนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
เขาเป็นมวยฝีมือครับบูดุดันนะ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ได้ แก้เกมข้างบนนะ
เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนเราไปแก้ไขอาวุธขึ้นบนเดียวเลยเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
แก่นเพชรครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะนอกยกสามนะ
จะนอนไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
จำไม่ได้แล้ว
ร้อยประมาณร้อยแหละ
140
140วันนี้ต่อ145เนาะมันโตขึ้นหรือว่าไง
ใช่ครับ โตขึ้นนะ
ก็เลยปล่อยขึ้นมาเลยเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ร้อยขาดนิดหน่อยครับ
มาขัดนิดหน่อยก็คือมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครมาเดิม
ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ5 กิโล6 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
40 50ครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดชลบุรีครับ
เด็กชลบุรีเลยเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับนี่ฝากเชียร์ด้วยนะครับทำเต็มที่แล้วครับ
วันนี้ขอให้โชคดี
ครับ
ครับ